สวัสดีครับผมกับเราซ่าคูซ่ามาแกสเกมเมอร์ผมวันนี้เข้าสู่ช่วง Fighter Style ผมวันนี้ผมจะมา play เกม Unturned นะครับกับคุณมอสและคุณรินะครับนะขอเสียงหน่อยเร็ว
สวัสดีจ้า มอสเก่าเจ้าเดิมเย่
มอส อย่าละไนกะแล้วคุณเลีย
ชื่อรายการเขายาวมาก
<laughs> วันนี้เราจะมาพี
ยาวจริงๆ
วี พี กันนะดวลดวลยิงกันนะยิงหัวแตกฮะ
เอ้ย แล้วชื่อผมหายไปไหนครับ
อ้าวก็คุณไม่พูดเขาบอกแนะนำตัวไปแล้ว
โอ้ยเขาพูดกันตั้งนานแล้วไอ้หำ
<laughs>
โอ
สวัสดี
เขา
้
นะครับ
พูดจน
อ่า
เอ่อผมอิสุริฮะทางาริเกมมิ่งนะครับจาก พี ซี พี Studio นะครับ
เนี่ยชื่อเท่
นี่ เต็มยศแถมยาวกว่าด้วย
เต็มยศเลย วันนี้
<laughs>
แถมยาวกว่าด้วย
เราจะมาเล่น Unturned นะเราจะมา พี วี พี ยิงหัวแตกกันนะใครตายนี่คือโชคร้ายกันหน่อยนะฮะ
แต่ก็ไม่เคยตายสักทีนะฮะงอ
ไม่เคยตายนะนอกจากโดนผีตบนะ นะ <laughs> อ่าแล้วก็เริ่มเลย
ตอนนี้ตอนมืดด้วยเนาะ
เนี่ยแล้วมืดพอ
เวลามอสออกล่าแล้วครับ
แล้วมัน full moon ด้วยไง full moon อ่ะ
ใช่
พระจันทร์เต็มดวงครับบัตรบัตรมูลก็ได้ฮะแปลง่ายๆบัตรมูลพระจันทร์สีเลือด
full moon ถ้า <laughs> full moon คืออะไรมันก็คือดวงจันทร์สีแดงอะฮะแล้วซอมบี้มันก็จะตาแดงฮะแล้วมันจะแล้วมันก็จะไล่ไล่เราไล่ตุ๋ยเราทุกที่ทุกแห่งเลยที่เราหนี
เดี๋ยวนะไอ้ตาดวงจันทร์แดงหรือขาว
ก็ดูแล้วมันขาวนะแต่ท้องฟ้ามันแดง
ใช่แล้วการของภาพเป็นสีแดงเฉย
<laughs> น่ากลัวว่ะ
กู กูยังงงกับมึงอยู่เลยดวงจันทร์แดงกูหันงวบเลย
<laughs> ดวงจันทร์แดงกว่า
<laughs>
Blood moon blood moon นะ
บัตรมูลเนี่ยบัตรมูล
ต้องขออภัยท่านผู้ชมท่านต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะที่หน้าจอมันมนๆไงไม่รู้เพราะว่าเสียเลือดไปเยอะโดนผีตบ
คล้ายๆเลือดตกนะฮะ
เลือดตกฮะ
เมนมา
พวกโลกสวยฮะโลกสวยหายไปเลยฮะ
โอ้โหซอมบี้ตาแดงนี่ทำให้เราเห็นซอมบี้ได้ง่ายขึ้นนะฮะ
ฮะตอนนี้เรามาเจอหมู่บ้าน
เฮ้ยแล้วอีกสักเอ่อสิบนาทีถึงเช้าอ่ะครับ
ไม่รู้ดิ
สิบนาที
เฮ้ยบัตรมูลมันมัน
ตอนนี้มืด
โอ้โห
มันเวลายาวนะเว้ยเอาจริงๆอะไร
ไอ้บอส แม่งเอ้ยตาแว่ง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 ไงเนี่ย
กูนึกว่าอุลตร้าแมนไอ้เหี้ยทำไมแวงแวงแวง
ดูตามันน่ากลัวดูดิโอ้โหแค่ระยะไกลก็ยังเห็นแล้วเนี่ย
อืม
อย่าว่าแต่มึงเห็นเลยกูกล้องส่องทางไกลกูใช้แล้วเนี่ย
เออเนี่ยเดี๋ยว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  กล้อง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 ไหนวะ
เฮ้ยตอนนี้ไม่ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฉายก็ได้ปะ
เฮ้ยกล้องหายวะ กล้องหายโชคร้ายเลยแม่งเอ้ยโอ้โหมาโอ้โห
ตอนนี้ผมผมถือกล้องของไกลหลอกนะ
โอ้โหวันไล่แล้วไปแล้ววันไล่แล้วเฮ้ยมัน stealth ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ครับ
โอ้โห
เฮ้ยมันไล่ปะ
เฮ้ยมันไล่จริงๆเฮ้ยเฮ้ยว่าพานี้อย่าเพิ่งยิงกันเลยโอเค อุ้ยมันไล่เยอะอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาสาระสาระ อุ้ย
มันไล่ไอ้หรือไล่กูกันแน่วะกูเดินมาปุ๊บแม่งวิ่งตามเลยเฮ้ยมันไล่ใครวะเนี่ย
เฮ้ยมันไล่เขาดิมันไล่เขามันไล่เขา เฮ้ย
เฮ้ยกูอยากรู้ใครมันมือบอลมาปลูกพืชไปบนเขาเฮ้ย
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมแน่เลยว่ะ
กูอยากรู้จริง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้ห่า
ไอ้อยู่ในเมืองอ่า
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ตอนนี้อยู่ถนนไม่มีหมู่บ้านหนีออกมาเนี่ย
เอาเหรอแปลว่าผมเดินสวนกับไอ้มาแล้ว
เออ ไม่เจอกันแล้ว โอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะเช้าเนี่ยเฮ้ยเช้าดีดีเฮ้ย
ที่จริงแอดมินเซิร์ฟปรับเช้าก็ได้นะฮะแต่ไม่ขี้เกียจ
ไว้ทีหลังแล้วกันเพื่อความสมจริง
เฮ้ยอย่า spoil ดิ เฮ้ยซอมบี้แม่งเยอะมากเลยอ่ะโอ้โห แม่งแม่ง
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น hard ไหมเปลี่ยนเป็น hard ไหม
เอ้ยเอ้ยไม่เอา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 
แม่งวิ่งมาหาแม่งวิ่งมาหาผมทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ยเออ
ซอมบี้แม่ง
ขอลายเซ็นขอลายเซ็น
กลายเป็นว่าซอ
ขอลายเซ็น
ขอลายเซ็น
ซอมบี้แม่งกลายเป็นอุปสรรคครั้งยิ่งใหญ่
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ็บตีนเลย
โอ้ยตบตบโอ้ยเลือดไหลเลยอ่ะโอ้โห
อ้าวตาย
เดี๋ยวตายอะ
โดนกูยิงไปสองครั้งแล้ว
ตายนะครับ
ไอลิแม่งยิงยิงเปรี้ยวอยู่อะไม่ค่อยดูหาอะไรหรอกนึกมาถึงก็นึกจะยิงก็ยิงอะ
ตาย
ตั้งแต่ Left โฟร์ Dead แล้วล่ะแม่งยิงไม่ดูคน
หาเรื่องไอ้หำ
หาเรื่องอะดีเนี่ยที่เล่นระดับง่ายถ้าเล่นระดับปกตินะตายไปนานละ
เฮ้ยผมหาใครไม่เจอจริงว่ะคืนนี้ไม่รวมตัวกันก่อนไหม
หมกตัวก่อนหมกตัวก่อนแล้วเอ้ยมันหาย full moon ยังวะถ้าแบบท้องฟ้าอย่างเงี้ย
โอ้โหนั่นนั่นนั่น นั่นคนหรือหมาวะเนี่ยวิ่งหมดโอ้โหมันยิ่งกว่าแบบ
ถ้า
ถ้ามืดอย่างนี้มันแสดงว่า full moon หายแล้วใช่ไหม
ยังยังจนกว่าพระจันทร์ข้างล่างจะหายเห็นไหมมุมซ้ายมือ
โอ้โห
บนหลอดเลือดอะจนกว่ากลมๆมันจะหายอะ
อ๋อโอเค get ละ
ถ้าถ้าเช้าปุ๊บก็คือหายเลย
หายเลยนะเฮ้ยน่ากลัวเอาตรงๆน่ากลัวตาแดงก่ำเลยหืม ส่วนตัวนะส่วนตัวกลัวผีด้วยไง
ขนาดเกมนี้มัน
กลัวผีด้วยอะแล้วยิ่งเป็นเฮ้ย โอ้โหตกใจกล่องไปรษณีย์ กล่องไปรษณีย์ <laughs> นึกว่าหัวผี
มึงยังกลัว
โอ้
รับนะ
รับนะ
ส่งส่งตู้เลยใช่ไหมส่งตู้เลยวะ
<laughs>
เอ้ยโอ้โหมาอีกแล้วไม่มีกล้องด้วยกล้องหายอะ
คือตอนนี้ผมวิ่งข้ามสะพานมาแล้วนะฮะไม่รู้ว่าจะเจอใครหรือเปล่า
ดูฮะท่านผู้ชมวันนี้เราเข้าสู่ช่วงล่าท้าผีนะฮะ กับคุณเจนยานทิพย์นะฮะเจนยานบิน
เฮ้ย กูว่ากู กูว่ากูใช้ไฟฉายแล้วไอ้แค่มืดมืดอย่างนี้
ท่านผู้ชมดูฮะมันจะเป็นยังไงดูฮะผีตาแดง มาแล้วฮะตัวแรกวิ่งก่อนแล้ว
มัน ลงน้ำดิไอ้ซอมบี้ไม่ตามในน้ำนะ
เอ้ยจริงดิ
อืมไม่ตาม
โอ้โหน่ากลัวว่ะ <laughs> น่ากลัว
แม่ผมไม่เคยกลัวฮะผมมีมีด
ผมก็มีมีดแต่มันมืดว่ะ
แต่ผมก็กลัวใช่ไหม
กลัวเหมือนกันว่ะ
ผมมีปืนผมยังสู้เขาไม่ได้เลย
แล้วมันมาเยอะอะคิดดูอะมาถี่มากอะเฮ้ย
ให้ผมไปช่วยไหมไอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนเดียวไหวเว้ยลูกผู้ชายผัดข้าวเหนียว
ไปช่วยปุ๊บ ไปช่วยปุ๊บกูยิงทิ้งเลยแหละ
ไปช่วยปุ๊บแล้วก็มายิงยิงทิ้งเนี่ยนะไอ้หำ
เฮ้ยอย่าลืมนี่อยู่ในช่วงยิงกันอยู่
อยู่ใน step WarZ นะฮะ
อ่าสเต็ปบอซียิงกันอยู่นะ
ใช่
ในถ้ามันได้ต้นแบบมาจาก
ใช่
WarZ แล้วก็ต้องให้มัน WarZ
เฮ้ยได้เวลาปั๊มคะแนนละ มันยืนนิ่งแล้ว ไหนบอกว่าตามทุกที่ไงมันยืนนิ่งเลยเนี่ย
อืมมันจะมีเขตให้ถ้าวิ่งหนีไกลๆอ่ะ
โอ้ยโดนตบโอ้ยเลือดออก
อ้าวชะตาเรื่องใหม่
โอ้ย เลือดออก ไอ้หำ ตาย ไอ้ยถอดถอดทุกอย่างถอดทุกอย่าง
กรรม
ถอดทุกอย่างกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยถอดทุกอย่าง
เอาเมดคิดพันก็ได้เดี๋ยวก็หาย
โอ้ยถอดทุกอย่างกัน
อุ้ยเหี้ย ทั้งเมือง
โอ้ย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 
โอ้โห
ลาก่อยลูกรักปืนของพี่ อืมเฮ้ยข่าวร้ายอะกูเกิดเกาะกลางเลยแม่งกูต้องว่ายน้ำกลับ
เฮ้ยเดี๋ยว กูว่าเกาะใต้สะพานแน่นอนเลยใช่ไหม
ไม่ใช่เกาะไอ้เนี่ยเกาะอีกเกาะเลยเนี่ย เกาะเล็กด้วยเนี่ยไอ้ห่าเอ้ยโอ้โหตาแดงมาแต่ไกล เอ้ย กินอะไรไปวะ อ้าว ไม่รู้เรื่องเลย น่ากลัว น่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวโอ้โหผีผี
เดี๋ยวกูใส่ กูกูใส่แว่นเล่นเกมแป๊บเพราะว่ากูจะใช้ night vision แล้วเพราะว่าแม่งจอเขียวแม่งทำร้ายสายตา
เอ้ยเอ้ยผีผีไอ้ห่ำเอ้ยอย่าเพิ่งวิ่งมา
เฮ้ยพี่ลิกอยู่ไหนพี่ลิกบอกผมหน่อย
ตอนนี้อยู่ โอ้โหย
อืมเจอเนี่ย
ซอมบี้วิ่งตามเต็มเลย
ผมผมคิด
ตอนนี้
แม่งเอ้ยฟูบูลไอ้หำ
คิดถึงพวกพี่มากเลยตอนนี้บอกตรง
ไม่คิดถึง
เฮ้ยพี่น้องกันคิดถึงกันไหมเออ
กูโดนผีไล่เนี่ยจะคิดถึงได้ไงเนี่ย
เฮ้ยมาเถอะน่ะ
ตอนนี้
เฮ้ยแคมป์ทหารนี่หว่า
ตอนนี้ผม ตอนนี้ผมคิดถึงปืนมากๆเลยอยากได้สักกระบอกนะเพราะไม่มีอะไรในตัว
พวก อยากคิดถึงไวเปอร์อะคิดถึงไวเปอร์
คิดถึงไวเปอร์อะ
ปืนโปรดเลยนะ
ไวเปอร์นี่ไวเปอร์นี่รถยนต์ป่ะครับ
งูครับ
คนละไวแล้วไอ้ห่า
งูพิษครับ
อ๋อ <laughs>
ไวเปอร์งูพิษครับ
อ๋อ อ๋อ
ตอนนี้ผมต้องนั่ง stealth เงียบๆนะครับเพื่อไม่ให้ซอมบี้เห็นนะครับ
ไอ้
จะควักปืนมายิงก็ไม่ได้นะครับ
เคยเขามาเกิดตรงตรงที่กูตายอะ
โอ้โห
<laughs> หวานหมูเลย อ่าฮะโชคดี
ดีแล้วเกิดใกล้ๆอ่ะ
เนี่ยเกิดใกล้ๆใกล้ๆที่เขาตายเนี่ย
ซอมบี้หายตาแดงแล้วกูจะได้กูจะได้ลงไปหาของ
ไอ้เหี้ยระแวงเสียงแล้วคึกคักคึกคักคึกคักเนี่ย ฮ่าฮ่าได้แล้วได้ของกลับคืนแล้ว
เออ
<laughs> เป็นละบ๊ายบาย
อย่าเพิ่งดีใจไปอย่าเพิ่งดีใจไป
รอให้เช้าก่อน
เอออย่าเพิ่งดีใจไป
เดี๋ยวเคลียร์ของก่อนนะฮะ โอเค
ผมไม่กล้าดีใจเลยขนาดมีปืนยังไม่กล้าลงไปบวกกับมันเลยเนี่ย
เออปืนไม่ไหวอะปืนเอาไม่อยู่อะ
อาจจะอึดขึ้นก็ได้นะตาแดงอะกลัวอย่างเดียวกลัวมันอึดขึ้นนี่นั่นแหละ
เออมันอึดขึ้นอะมันเหมือนเนี่ยเขาฟันไปหลายทีมันไม่ตายเลย คลิกซ้ายนะหมายถึงคลิกซ้ายไม่ตาย
อ๋อไอ้แค่นี้โดบยา
สามทีละ สามทีละ
เข้าหัวเปล่า
เข้าหัวเลยละเป็นไงฮะเป็นไงฮะ
โอ้โห ประมาณสิบกว่าตัวนะฮะ
ดีดีมากเลยใช่ไหมครับ อือหือดีมากเลยนะฮะ
มอสคุงรายงานนะครับสิบตัวครับผม
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเจออะไรวะ ปืนอะไรวะ
นะครับ
เฮ้ยไอราซาเบกากานอฟ ปืนใหม่ เก็บเลย เป็นปืนอะไรครับ
ตอนนี้ประมาณสิบตัวนะฮะเมื่อกี้นี้โอ้โหดีแล้วมีเมดคิดมา
ไม่ไม่ค่อยจะเชี่ยว กูไม่ค่อยจะเชี่ยวชาญปืนเท่าไหร่หรอกไอเกมเนี้ยมันชอบตั้งชื่อปืนแปลกๆอ่ะ
แล้วแม่งสภาพไม่เหมือนจริงๆด้วยนะฮะ
อย่าง อืมคิดดูว่าปืนสกาปืนสกาเรียกปืนไวเปอร์อะ
จะเช้าแล้วจะเช้าแล้วเว้ย
อยู่ตรงนี้แหละ ปืนอะไรวะไอไอเกมเนี้ยมันชอบตั้งชื่อปืนแปลกๆโอ้ปืน เอ เค ไอหำ เซกานาฮอปนานาคอปเนี่ยมัน
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ชอบตั้งชื่อปืนแปลกๆ
เดี๋ยวกูแคปภาพไว้ให้ดูเลยเดี๋ยวกด print screen มาให้ดูเลยตอนเนี้ย
เป็นไงครับส่งรูปมาหน่อยส่ง
แต่ เรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้แป๊บนึงหากูหาที่แอบก่อน ไอ้เหี้ยมัน
ซอมบี้เป็นดงเลยไง
ไอ้เหี้ยเอ้ยขนาดกูอยู่ตั้งไกลแม่งยังจะเห็นกูอีกอามึงดีจริงๆ
ไอ้ไอ้เหี้ยกูขึ้นสัญญาณเสาไฟแล้วกูลงไงวะ
ก็กด เอส ถอยหลังลงมาดิ
เอ้ยเสียวว่ะ
เฮ้ยเช้าแล้วครับเช้าแล้วเช้า
เฮ้ยเดี๋ยวฟูลมูนนี่มัน stealth ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
โอ้โห
รอมันเช้าเต็มรอพระจันทร์ตกดินเต็มที่อ่ะเอาง่ายๆ
ดูนะดูนะ ดูนะท่านผู้ชม โอ้สีแดงแดงวาบเลย แสดงว่าต้องเป็นจุดที่ไอไอไม่ไม่ไม่ไอมอสก็เหลือไอลิลินี่แหละที่วิ่งวิ่งวิ่งหนีอะแล้วมัน ว่ามันเริ่มไม่ดีแล้วกูว่า
เริ่มมาโดนไอ้แล้ววิ่งสวนกันนะว่างั้น
มันมันมันวิ่งมาแล้วกูหนีก่อนวะเฮ้ยหนีก่อนแล้ว
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
หนีก่อนแล้วเฮ้ย
โอ้โหยโอ้โหยเต็มเลยโอ้โหย
โอ้โห เฮ้ย
ไอ้ผมรู้แล้วตรงที่พี่ไอ้ตายโซนตรงไหนไอ้ที่เป็นเครื่องจักรอ่ะผมจะเดินเข้าไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยดีนะอ่านป้ายก่อน
โอ้โหโอ้โหหนีก่อนแล้วไม่เอาแล้ว เฮ้ย
เอาตัวรอดก่อน
ใครวะ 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 ยิงเลยอยู่นิ่งๆ
เฮ้ย
อยู่นิ่งๆใครวะ เฮ้ยอยู่นิ่งๆยังยังยังฝืนเหรอ
โอ้ยเชี่ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอ้ยโดนโดนโดน
อยู่ อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆมาทำอะไรมาทำอะไร
โอเคโอเค โอเค
มาทำอะไร
มา มาขายเสื้อผ้าครับ
มาขายเสื้อผ้าหาอะไรเปลือยขนาดนี้จะเข้าหมู่บ้านใช่ไหมเอาผ่านไป ไปอย่ามายุ่งกูให้เวลาเอาเอายิงกูยิงเอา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 ไอ้หำไอ้หำไอ้หำ
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
เฮ้ยมันยิงกันใกล้
เฮ้ย
มันยิง
เอาอีกไหม
เฮ้ยเฮ้ยอย่
กันใกล้กูมากเลย
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
า
ให้เวลาสิบให้เวลาสามวิสามสองหนึ่ง
อย่า โอ้ยเฉียวหัวเฉียวหัว
เฉียวหัวเหรอ
มึงแกล้งเขาเหรอมึงแกล้งเขาเหรอ
เฮ้ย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 
มึงแกล้งเขาเหรอไอ้สัตว์มึงแกล้งเขาเหรอ
เดี๋ยวไฟฉายตบหัวเลย
อืม
ไอ้ชีเปื้อยมึงไอ้ชีเปื้อย
ไอชีเปลือย
ดับแล้วหนึ่ง
<laughs>
ไอ้ไอ้เหลือมึงแล้วอ้าวไอ้
โอ้
โดนตาย
ไอ้ไอ้ไอ้
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
แล้วตายแล้ว
ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โดน
ไอ้ไอ้
เออ เออ กำลังหมอบอยู่ไอ้หำโอ้โห เฮ
เจ้าของเซิร์ฟใจ้ร้ายมาก
ยเดี๋ยวเดี๋ยวแค่มาเอายาเฉยๆเนี่ยโอ้โหวิ่งมาจังเลย วิ่งมาจังเลย
เฮ้ย
เฮ
คนข้องบนของไอ้ไอ้ถึงที่สุดก่อนนะฮะ
ย อุ้ย หยุดแล้ว
อืมยิงปืนทิ้งก่อนนี่แล้วก็แยกส่วนปืน <laughs>
โดนแน่นอน
เฮ้ยเมคิดใครวะเนี่ยโอ้โหเก็บ
นะครับ
ตึ๊ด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 
โอ้ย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 ไม่เถื่อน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 
เฮ้ย
โอ้ย
อืออือวันนี้วันนี้วันนี้
โอ้ยไม่เถื่อนไม่เถื่อน
อือตบต่อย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 
ไอ้จะตายจะตายแล้ว
ต่อยต่อย
โลกสวยโอ้ฟิน
ต่อย โลกสวย
โอ้โหเฮียโดนต่อยสัตว์จากหนึ่งร้อยเฮียเต็มเต็มเลย
เหลือเท่าไหร่
เหลือสิบไปเฮีย
<laughs>
โคตรเจ็บไป
วันพุธแมนวันพุธแมน
ไอสัตว์เดี๋ยวให้ผมยิงดีๆเลยครับ
เจอซากฮอว่ะ
นะ
ก็โง่เลยครับ
ฮอ เฮ้ยเจอฮอว่ะ
<laughs>
เจอหองกลางป่าใช่ไหม
เออ
นั่นแหละครับขอบคุณมากที่บอก
ว้าว
กูขับนะ
ทีเด็ดแล้วทีนี้ทีเด็ดทีแล้วทีเด็ดแหม
ขอบคุณมากครับ เฮ้ยมาขับยากนะเว้ยไปบอกนะหอ
โอ้ยไม่เห็นยากเลยเหมือน Battlefield แหละไอ้หำ
แต่กูก็ขึ้นมาตรงนี้พอดีด้วยครับไอ้ เจอกันนะครับ
ขับโอ้โหมันจะไปยากอะไรขับอย่างง่ายก็เหมือน
แล้ว
Battlefield อ่ะ
ขึ้นเขาก่อนขึ้นเขาก่อน
เออสบายแล้วไปเมืองวอชิงตันละ
สูงไหม
อ่า
โอ
ตอนนี้ไอ้ขับฮ้อสูงอยู่ไหม
ย ออกไปแต่ขอบฟ้าเลยฮะ
เดี๋ยวกูมองบนฟ้าก่อน
โอ้ยอาจจะดังก็ขออภัยด้วยเบาไม่ได้เสียงมันดัง กลับไปเมืองวอวอวอชิงตันก่อน
ใหญ่อะเหรอ
วอชิงตันวอชิงตัน
วอชิงตัน
โอ้ขับอย่างง่ายเลยใครว่ายากวะเหมือน
อ่า
Battlefield แหละ
แต่กูเจอคนขี่ฮอแล้วมึงซอยซอย
เห็นเหรอ
เห็นดิ เนี่ยเอ้ยมึงจะหนีไปไหนไอ้มึงจะบินหนีไปไหนมึงผ่านเมืองไปแล้ว
ไม่ไปมึงไม่ไป
<laughs>
มึงไม่ไปยิงมึงอยู่ไม่ไป ทำไมน้ำมันหมดเร็วยังวะ
นั่นแหละ <laughs> เจอกูแน่มึง เจอกูแน่เจอกูแน่
โดนแน่นอน
โดนกูแน่
เฮ้ยเฮ้ยใครขับฮอมาวะใครขับฮอมาวะ โดนโดนโดนแน่นอน
ไอ้
โดนแน่
ไม่ไปลงที่ไกลๆแล้วไอ้หำ
<laughs> เจอกู
โอ้ยโอ้ยเข้าไปแล้วขับฮอไปแล้วโอ้ย ไปแล้วนะ
คนขับฮอเป็นกูก็อิจฉาแต่อย่างนึงคือมันบอกตำแหน่งให้กูรู้
เออสงสัยต้องไป
เฮ้ยมันหอลงแล้ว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 
ต้องเตรียม
เอ้ยไม่ลงดีกว่าเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุด
รอเลยเนาะ
ฮอลงแล้วไอ้กูตามมาถูกคนแล้วเนี่ย พี่ไอ้ผมวิ่งตามฮอพี่ไอ้ทันนะเนี่ย
งั้นขึ้นต่อ <laughs> ขึ้นต่อ
อยู่ตรงเสาอากาศใช่ไหมผมกำลังไปอยู่
ไปละบ๊ายบาย
อ่า
เจอกูแน่ อ๋อจ๋าอุ้ยเหี้ยเสียงฮอ โอ้ยไอ้ข้างล่างไอ้ข้างล่าง
เฮ้ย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 
เฮ้ยเห็นแล้วไม่ต้องมายิงไปไกลๆไปไกล
ไอ้ไอ้
ออมาครับต้องถือปืนรอ
เล่นฮอก่อนเลยแล้วกัน ไม่เคยเห็นฮอพังอะทำไงดี
ๆอ่าถึงเมืองวอชิงตันละ
วอชิงตัง
มึงจะไปชิงใครล่ะ
ไปชิงตังครับชิงตัง
ชินจัง อุ้ยพี่ไอ้ไม่ขี่ฮอโชคดีรอด
วอชิงตัน โอ้ขับอย่างง่ายอ่ะโอ้ใครว่ายาก เนี่ยจอดบนถนนได้เลยเนี่ยเดี๋ยวจอดบนถนนโชว์เลย
ลิพาลาลิลิเจตสกี ลิพาลาลิ ลิพาลาลิลิขี่เจตสเกลิ
หน่อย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  โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว หนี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 
ลิขี่เจตสเกลิพาลาลิ
ลงละบ๊ายบาย
โอ้โหยหนีเข้าเมืองใหญ่ครับโอ้โหย หนีเข้าเมืองใหญ่นะครับอ่าให้เขาตามมา
ไม่มีของ drop เลยไอ้ห่ามเข้าบ้านอย่างดี
ผมไม่ตามละฆ่าไอ้ดีกว่าลิ ฆ่าไอ้ก่อนไอ้ฆ่าตากล้องก่อน
ค่ากันไหมมีอะไรค่าเปลือยอยู่เลยเนี่ย
มึงขี่ฮอเป็นไงเดี๋ยวมึงหนีกูอีก
เอ้ย
โอ้มีแค่วิตามิน
ไม่เท่าไหร่นะครับ
หาของมาละหาหาหา
เฮ้ยเฮ้ยเกิดการ delay ครับเซิร์ฟ delay โอเคหายแล้ว เอ๊ะร้านเกมมีขายอะไรไหมเนี่ย
เอ้ยเซิร์ฟดีเลยเหมือนกันวะแหลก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 
ใช่ใช่
เฮ้ย ชักเริ่มเป็นเหมือนกันละโอเคหา
มันมามาแล้วหายหายอ่ะ
มันนานๆจะเป็นทีแล้วมั้ง
นานๆเป็นทีอะ
ใช่
ลาก่อยชาวโลก
ลาก่อยลิ ลาก่อนลิ
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
ลาก่อนลิ
ระเบิดชิบหายแล้ว
เอ้ยมันขึ้นรถหนีสัตว์หนีหนีหนี
ไอ้ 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 ไอ้
ไม่มันขึ้นรถหนีไปอ่ะ
ไอ้ หนีแล้วครับหนีแล้วครับเนี่ยเตรียมไว้เรียบร้อยเออ
<laughs>
อดอด
ไม่งขึ้นรถหนีวะ
เออถึงน้ำมันมีเหลือเฟือ
ไอ้ไอ้ไม่งก็ขึ้นหอบินไม่นู่นอะไรเงี้ย
เออบายบาย
เฮ้ยแอดมินแอดมินทำอะไรครับแอดมินทำอะไรครับ
แอดมินทำอะไรฮะ
ไม่ขึ้นรอหนีคนไม่ก็ขี่รถไอ้สัตว์ พูดโกงไงเนี่ย
เอ้ยมีเสียงวอด้วยเว้ยมีวอมีวอมีวอเฮียน้ำมันเหลือเจ็ด
อ้
แต่กูวิ่ง
กูทำลายทำลายทิ้งละ
าว
กูว่าวิ่งตามฮอดีกว่า
โอ้ตรงนี้ไม่มีรถ drop เลยไอ้ครับ
ไอ้เหี้ยมีคนก็ขี่รถอีกคนแม่งก็โหโคตรโกงอ่ะแอดมินรับไม่ได้ครับ
อย่าแบนนะอย่าแบนนะ
แอดมินรับไม่ได้ครับโอ้โห
โอ้เดี๋ยวไอไอฮอไอฮอระวังนะครับน้ำมันจะหมดนะครับ
หมดแล้ว
ไอฮอระวังเป้าให้ดีหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วอ่ะ
รถ โอ้ยเอ้ยสัตว์เจ็ดแมวโอ้ยสัตว์พลาดเหยื่อแม่งสองคนล้วนเลย
ออกมาทำอะไรครับมาทำอะไรครับ
เอ้ยช่วยหน่อยช่วยด้วย
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวช่วย
มึง
เออ
โกง
เอามาทำอะไรครับเอาหนีทำไมครับหนีทำไมครับหนีทำไมครับ
ช่วยตีผีคานให้หน่อย ไอ้หำ
โอเคได้ครับได้ครับได้ครับ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
กูตามมายิงสิสิ เอาระเบิดไปเลยมึง
โอ้โห
รอด้วยรอด้วยรอด้วยไปด้วยไปด้วย
โอ้โห
ไปด้วยไปด้วย
ดับหนึ่ง
เอ้ยอย่าเพิ่งยิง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  กูไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ๋ ไปแล้วเห็นมันเห็น
ไอ้ลีแม่งถอดรถหนีไปไหนแล้ววะน่าจะหนักอยู่นะอาการเมื่อกี้เนี่ยเอาละกูได้ทรมานคนละ
เฮ้ยน้ำมันหมด เอ้ย
ไอ้กลาง
เอ้ย
กลาง
เอาน้ำมันหมด
กลางน้ำ
โดนโดนโดน
เอาน้ำมันหมด น้ำมันหมดไอ้ไอ้ไอ้หำไอ้หำไอ้หำลวงแล้ว
ลี่ลี่ดีไปไหนลี่ลี่ดีไปไหนลี่
โอ้ ย อย่า
ไอ้ซอมบี้มาไอ้สัตว์
อยู่ไหนกันวะ
เออดับหนึ่ง
เฮ้ย ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปแล้ว อย่าอยู่ดิหำอย่าตามเข้ามา
เร็ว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 
ไอ้หำ
เร็วเร็วเร็วโอ้ยแตก
โอ้โห เฮียแม่งช็อตนี้แม่งฮาว่ะ
เฮ้ยชิบหายแล้วเกิดที่เดียวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดสิบ วัคซีนเจ็ดสิบสามอัน
ฮะ
ฮะ
เออ
เวอร์ไป
วัคซีนเจ็ดสิบสามอัน และหยิบไม่ได้
เวอร์ไป
หยิบไม่ได้ด้วยนะ
เวอร์แล้ว
เอาแล้วไงบักเจอเจอบั๊กแล้วไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เวอร์
วัคซีนเจ็ดสิบสามอันว่าบั๊กว่ะบั๊กบั๊ก
สุดยอดเลยอ่ะเจ็ดสิบสามอันโอ้โหเก็บไป
มึงมึงฉีดเฮ้ยมึงฉีด
ไม่ต้องเวลากินอะไรไม่ต้องกลัวอะไรหรอก
เก็บไปนี่
กินอย่างเดียวอะ
มึงกินของบูดมึงเพิ่มความหิวมึงไม่ต้องกลัวติดเชื้อด้วย
เออ
สิบตอนกี่ใบ
ตอนนี้มีกี่ดอลแล้วฮะดังอะ
เฮ้ยกูว่าแอดมินเจอศึกหนักว่ะ
ทำไมวะ
แอดมินเจอบอสดิ
บอสตรงไหนอะ
อุ้ย
งั้นก็แอดมินก็ขอเล่นกับบอสเลย เอ้าลืมเปลี่ยนกระสุนแหมจะยิงซะอย่างดี ตัวเว้ย แอดมินมีระเบิดครับ อืม มีประมาณห้าลูก ระหว่างไปวอชิงตันเมื่อกี้
น้ำมันเหลือน้อยมาก
อืม
รู้สึกว่ามอสคงนี่ จะชิลกับการฆ่าบอสเกินไปละ
ใช่
ทำไมอะ
<laughs>
ได้ยินเสียงระเบิดด้วยเหรอ
ไม่ได้ยินอ่ะ แต่รู้สึกมันชิลไป
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยบอสตายได้ของดีจังวะ
ปืนอะไร ได้อะไร
ได้ night vision
โอ้โห ดีจริงๆ
โอ้โห สนุกในการล่าเลยกูอย่างนี้ ได้กระเป๋าอะไรด้วย กระเป๋าทหาร
อื้อหือ
สนุกกับการล่านะครับ night vision
นี่ไง
เอาได้
นี่ไง นี่ไง
และ
นี่ไง
ตอนนี้อยากเจอพวกคุณมากเลย
ไป เฮ้ย จะมืดแล้วว่ะ
คิดถึงกันนะ
จะมืดอีกรอบแล้ว
ขอไม่ขอไม่ Blood Moon นะจะมืดอ่ะ โอเคปะ
เออ
ถ้าถ้าถ้ามืดแล้วไม่ Blood Moon เนี่ยเออโอเคอยู่ แต่ถ้ามืดแล้ว Blood Moon เนี่ยไม่โอเค
บอสมึงกินขนมคนเดียวอะ <laughs> อาหารไม่ drop เลยเนี่ย
ทำอะไรผิดเนี่ย
โอ้ย ไม่มีอะไรกินแล้วเนี่ย วิ่งเร็วก็ไม่ได้
เฮ้ยพวกคุณนี่น่าสงสารจุงเลย ผมมา
เย็ดเคได้มีด
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ได้เวลา stealth แล้ว
โอไลซอนกิตคืออะไรวะ ขาตั้งเหรอ ใช่ปะ เฮ้ย ใช่จริงด้วย โอ้โห ไม่มีขาตั้งด้วยปะโท แต่งปืนโหดมาก
เออทำไมผมโดน stealth อะครับ
ผมอยากเห็นพี่ไอ้กับพี่ลิล่ากันแล้วอะไม่ล่ากันแล้วเหรอ
อ๋อ
stealth ก่อน
ขอโทษนะครับที่หายไปเมื่อกี้พอดี พอดีติดธุระนิดหน่อยนะครับ
เฮ้ย แม่งมีแนวกันด้วยตัดปืนตะปู
โอ้โห อือหือ ผีโหดมากนะครับ
ผียิงหัว อ่า อย่าผัวนะฮะ
อย่าผวนนะฮะ
หัวยิงหี
นั่นนะครับ เซ็นเซอร์ด้วยไอ้
<laughs>
อุ้ยปืนตะปู ไม่ โอ้โห เสียงมูมิ่งแล้วปืนตะปู แก๊ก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  ไอ้ ปืนที่ไอ้อยากได้อยู่กับผมเรียบร้อยแล้ว
ปืนอะไรนะ
Desert Eagle อยู่กับผมแล้ว
โอเค
มันจะแรงขนาดเชียว
โอ้ย
เฮ้ย มันไม่ Desert Eagle มันเขียนว่า Desert Falcon
มันเป็นลูกโม่หรืออะไรอีเกิล
น่าจะ
ไอเกมนี้มันชอบตั้งชื่อปืนแปลกๆอยู่
มันเขียนว่า เหรอ
อืม ขนาดปืนไอเคฟอะไรวะ คาอะไรไม่อะไรละ <laughs> เรียกชื่อปืนอะ
ช่างแม่งครับเราไม่ใช้ปืนพกครับไม่ใช่แนว
ไม่ใช่แนว
แต่เก็บไปสักหน่อยก็ดีเผื่อเอาไว้ยิงหวยพวกนี้ก็สนุกดีเหมือนกัน
<laughs>
เอาละ
โหดมาก
เอาขับรถออก
มีทำครัวแล้วไม่ได้ช่วยหาอะไรเลยเฮียฟันก็ไม่
เอาไว้หั่นหมูไงเผื่อเผื่อเผื่อตั้งแคมป์ทำอาหาร
โอ้โหไอ้สัตว์
อยู่อยู่ในเมืองจ้า
เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูมาดูก่อน
โอ้โหผีมาตึม
ลิมันมายึดอะไรแคมป์ไฟกูหรือเปล่า กูสาปูพื้นกับแคมป์ไว้ มันถอดไปหมดแล้วมั้งเนี่ย
ไอ้หำ ไอ้หำ ไอ้หำอื้อหือ
เว้ยเนี่ย
โอ้ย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 อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
พี่ไอ้บวกกับซอมบี้อีกอะโอ้ อิจฉา
อ๋อ อากาศเอ่อตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับ อ่าแล้ว
ได้กล้องส่องว่ะ
อืมรถมันหมดทุกคันเลย
ไอ้ผีนี่ก็สปอนจังเลยหาของเขิงไม่เคยจะดอกมาเลย
<laughs>
โอ้ยเลือดไหล โอ้ย โชคร้ายทุกที เมดเมดคิดก็หมดโอเค
อ่า
บัตรมูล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 
ขอบคุณ
ใช่เปล่าครับใช่ป่ะ
อยากให้มันบัตรอยากให้มันบัตรมูลมากเลย
อย่าเลย หนูก็แย่เลยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้หาพวกพวกพี่ได้แบบเสิร์ชฟอลคอนแมกกาซีน คือปืนของมันเลย อืม
เฮ้ยได้ไฟฉายแล้วเอาไว้ตีหัวผี
เฮ้ย อยู่เกาะกลางน้ำเลยวะ กูไปบอกเขาไหมเฮ้ย
วิ่งเลย
เยี่ยม
วิ่งเลยเกียร์เกียร์สิบเลยครับโอ้โห
เลย
แต่ว่า
ลูฟี่ยังยอมแพ้ฮะเจสิบ
มึงคิดดูมาเป็นดงขนาดนั้นอะ
<laughs>
สี่พ้นก็โคตรเจ้าแม่ไอ้เหี้ยยังใหญ่ เฮ้ยมัน
ใช่
มันเป็นสนามกอล์ฟหรือไงว่ามันมีธงแดงๆปักเลย
น่าจะเป็นงั้นอะ
มันมีอะไรใหญ่ๆห้อยต้องแต้งต้องแต้งอยู่เนี่ยคืออะไร ลาไม่ได้ที่มาแล้ว
แอดมินหลงทางฮะ
ลาพวกมึงยังไง
อ่าเก็บเงินก่อนเจอสิบสิบสิบเหรียญนะครับสิบดอลลาร์นะครับ
เงินไม่ได้ช่วยอะไรเลยเอาไปทำไม
<laughs> เก็บความอยากครับความอยาก
ความโลภอะดิ
ความโลภ <laughs> ความโลภเลย
ใช่ครับความโลภครับถูกต้อง
หลุดเลยครับความโลภนี่ปากบอกพร้อมกันเลยครับไม่ต้องพูดเลยเพื่อพามทำเพลง อุ๊ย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 
ไอ้ลบปี้แม่งมันช่วยอะไรได้วะ
ได้เหรอ
เจอนมเอ้ยจุ้ย จุ้ยจุ้ย
จุยส์น้ำผลไม้
เจอจุ้ยจุ้ย
เจอจุ๋ย
เจอจุ๋ยเจอตุ๋ย
จุ้ย
จุ๋ย
จุ้ย
จุ๋ย
จุ๋ยจุ๋ย
ได้เสื้อวะ
จุ๋ย
เสื้อเขียวด้วยอ่าอำพรางได้เลยเนี่ย
บอกเลยครับภาษาอังกฤษไม่ ภาษาอังกฤษไม่เก่ง หยุดแค่นี้ก่อนก็ได้มั้ง
โอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้อาจจะไม่มันเท่าไหร่อะตายกันอย่าง
อยู่แค่นี้
มาแอดมินนะ
เดียว แอดมินมันคนเดียวเลย
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ
โอเค โอเค to be continue เจอกันคลิปหน้าสำหรับแค่นี้สวัสดีฮอฟ
บาย บายจ้า
สวัสดีครับ